สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกคนวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะพี่น้องคะ ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน ส่วนตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะทุกคนค่ะก็คือการหาสถิติจากตัวเลขเมื่อวานนะคะทุกคน คู่ก็ เป็นคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดคือกันทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านคะเราไปดูวันที่11ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อหรือไม่นะคะวันที่11หลุดพี่น้อง หุ้นใจวันที่11ทุกคนนะคะทุกคนหลุดหมด เด้อพี่น้องเข้าอยู่ห้างเสงนะคะทุกคนถ้าใจจำไม่ผิดนะคะทุกคน วันที่11นะคะทุกคนค่ะมาดูนะคะเด่นรอบเช้าใจให้1และ0มา9 8 4 8 5มาเข้า8ของรอบบ่ายนะคะทุกคนคู่8 5อยู่ของรอบบ่ายด้วยพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันมาไหมมา5นะคะทุกท่าน รอบบ่ายจะให้8และ7มา4 0 2 0 3มาเข้า0ของรอบเช้าพี่น้อง02กับ03ที่รอบเช้า หลุดพี่น้องค่ะมือนี้มิดจัดพี่น้อง วันที่12ถ้าท่านอยากตามต่อก็ตามต่อได้นะคะถ้าท่านอยากหยุดก็หยุดได้นะคะทุกท่านค่ะ มันช่วงไหนที่หลุดใจก็อยากให้หยุดก่อนนะคะพักผ่อนก่อนมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะรอบเช้ามา5รอบบ่ายมา0 2เด้งนะคะทุกคน ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันรู้สึกว่าไหลอยู่นะคะทุกคนค่ะไหลดีอยู่พี่น้องเลขเด่นประจำวันมาเกือบทุกวันนะคะทุกคน วันที่12มาต่อนะคะวันที่12ใจก็ถ้าชอบก็โชคดีนะคะขอให้โชคดีถ้าไม่ชอบให้ผ่านก่อน เดี๋ยวค่อยมาตามใหม่นะคะทุกท่านวันที่12จากที่ใจคำนวณได้วันนี้ใจได้อยู่ที่3และ2นะคะรอบเช้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ38 37 36 31 39 34 28 27 26 21 29 25 เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนอยู่ที่8และ7ความน่าจะเป็นค่ะ 83 82 86 81 84 80 78 73 72 71 76 70ค่ะทุกท่านประมาณนี้พี่น้องค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ3 2 8 7 38 37พี่น้องจะลืมจับ2 3 2 3นะคะ28 27 8กับ7รอบบ่าย83 82 78 73 72นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคนทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ66กับ11นะคะทุกท่าน6กับ1นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนช่วงไหนที่เด่นแยกหลุด FC ก็ลองพิจารณาเลขเด่นประจำวันไปใช้วิ่งรูดได้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็มีช่วงเข้าช่วงหลุดเนาะพี่น้องเนาะรอบเช้านะคะจะให้3และ2เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น36 31นะคะ2ค่ะ26 21 8กับ7รอบบ่ายและ6กับ1เด่นประจำวันเป็น86 81 7ค่ะ76 71ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีครูใดมักบ่จ้ามักก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดจ้าค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่12กรกฎาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชควันหมานสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ